สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม PUBG Mobile กันอีกเหมือนเดิมนะครับ และวันนี้ผมก็ได้มาเล่นด่าน sanhok นะครับ ไม่ได้เล่นด่านนี้มานานเลยนะ และอุปกรณ์ที่ผมใช้เล่นในครั้งนี้ก็คือ ASUS ROG 2 นะครับ ลงมาถึงก็ฟรีฟาร์มเลยนะครับ ไม่มีคนเลย ไม่มีบอทเลยนะครับ เก็บของมาระยะหนึ่งแล้วนะ เราไปหาคนกันดีกว่าครับ ข้ามสะพานกันดีกว่านะครับ ได้ยินเสียงปืนไกลๆนะครับ ไปดูกันดีกว่านะ สงสัยจะเป็นบอททะเลาะกันนะครับ
Marked a location.
เราเข้าไปแจมด้วยดีกว่า
อื้อฮือ
ข้างหลังที่เพื่อนเราอยู่ก็มีนะครับ สงสัยก็จะเป็นบอทเหมือนกันนะ เราไปจัดการคนที่อยู่ใกล้เราดีกว่านะครับ อยู่ไหนครับเนี่ย หาไม่เจอนะ
บอท
เรียบร้อยนะ นอนยิงเนียนเลยนะ เจ้าบอส จัดการบอทเสร็จแล้วก็แวะดูของกันสักหน่อยนะ เพื่อเป็นการเสียเวลา
เหมือนมีคนมา
เพื่อนเราบอกนะครับ เหมือนว่าจะมีคนมานะ
วิ่งวิ่งแล้วโดดวิ่งวิ่งแล้วโดด
ได้ยินเสียงเท้าแล้วนะครับ นั่นไงครับ
บอทบอทบอท
เรียบร้อยนะครับ เจ้าบอทอีกแล้วนะครับ ไปครับ ไปหาคนกันต่อดีกว่านะครับผม วิ่งมาหาเราแล้วนะครับ ไม่น่าใช่คนนะ สงสัยเจ้าบอทนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เก็บงานเลยดีกว่านะ เรียบร้อยครับ เวลาจะเก็บของในพื้นที่โล่งๆนะครับ เพื่อนๆควรปาควันนะครับ เพื่อเป็นการปกปิดเราหน่อยนะครับ
เอาเลยมีแล้วมีแล้ว
ไปครับ ไปหาคนกันต่อนะ เหมือนจะเห็นคนวิ่งมาข้างหน้านะครับ อยู่นั่นไงจัดการเลยนะ เรียบร้อยนะครับ เจอแต่เจ้าบอทนะครับ ไม่เจอคนเลยนะ ไปครับ ไปหาเจ้าบอทกันต่อ เอ้ย ไปหาคนกันต่อดีกว่าครับ
เพราะเล่นนี้ไม่มีเลยอ่ะอันนี้โล่งมาก
มีควัน flare gun อยู่ข้างหน้านะครับ แสดงว่ามีคนอยู่ข้างหน้าแน่เลยนะ
Marked a location.
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว ไม่ยิงนานหรือยัง
เรายังไม่เห็นตำแหน่งเขานะครับ เราวิ่งเลาะไปข้างๆก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเข้าไปในที่ที่ flare gun ตกนะครับผม
ทันไหมเนี่ย ตายวงล่ะ
ไม่เห็นเขานะครับ เรารีบเข้าวงดีกว่านะครับ วงใกล้จะมาแล้ว เราเข้าไปอยู่บ้านข้างหน้ากันดีกว่านะครับ
เงียบมากเลย
ทางวิ่งไปบ้านโล่งมากเลยนะครับ ผมนี่เสียวเลยนะครับ กลัวเลยนะครับ ก็กลัวจะถูกยิงมากเลยนะครับ
ซุ่มกันนะ
วงมาชนหลังเราแล้วนะครับ ปั๊มน้ำปั๊มยาแล้วขยับไปเล่นบ้านข้างหน้าดีกว่านะครับ ผมเห็นคนทางขวานะครับ ถอยก่อนนะครับ ถอยก่อนนะครับ เขาอยู่หลังหินข้างหน้าเราเลยนะครับ ผมไม่กล้าออกไปก่อนนะครับ มาร์คบอกเพื่อนสักหน่อยนะครับ
Marked a location.
ไปดีกว่าครับ วงกำลังจะมาแล้ว ไปดักเขาในวงดีกว่านะครับ ปลอดภัยกว่ากันเยอะเลยนะครับ เขายังไงเขาก็ต้องเข้าวงนะครับ อ้าว อีกตัวมาแล้วครับ ยิงเลยครับ
ย่า
เขาแค่น็อกนะครับ โห เพื่อนเราก็น็อกไปด้วยนะครับ คนหลังหินออกมาแล้วครับ ยิงเลยครับ เรียบร้อยครับผมทีมนั้นหมดแล้วนะครับ
เอาลง
จะไปช่วยเพื่อนข้างบนก็ยิงมานะครับ
ข้างบนยิงมาแล้วข้างบนยิงแล้วทางซ้าย
เพื่อนเราโดนเก็บเลยนะ
ทางซ้ายทางซ้าย
เพื่อนเราพยายามบอกนะครับว่าอยู่ทางข้างบนทางซ้ายนะครับ
ซ้ายมีนะซ้ายมี
แต่ผมยังไม่เห็นเขานะ วงมาแล้วนะครับ เข้าวงก่อนนะครับ เรื่องอื่นค่อยว่ากันนะครับ
นั่นแหละเมื่อกี้ก็จะเข้าไปในวง
ผมว่าตอนนี้เขาคงอยู่บนเขานั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะไปบนเขากันนะครับ ปั๊มน้ำปั๊มยาให้พร้อมนะครับ เผื่อเจอเขายิงเรากลางทางนะ
เป็นคู่ครับ ทางน่าจะข้างบนสองตัวมันยิงสวนกัน
ไปครับ ไปขึ้นเขากัน พยายามวิ่งไปหาที่กำบังไปนะครับ เพราะเรายังไม่เห็นตำแหน่งเขานะครับ เขาปาระเบิดนะครับ สงสัยจะคนละตี้กันแล้วนะครับ ผมยังไม่กล้าเข้าไปนะครับ เพราะยังไม่เห็นตำแหน่งเขานะครับ เลยนอนคานแอบอยู่แถวๆนี้ก่อนนะครับ วงไปข้างหน้าอีกหน่อยนะครับ ผมจะคานไปเรื่อยๆนะครับ
แถวๆนี้แหละ
ปั๊มน้ำปั๊มยาไว้นะครับ เพื่อให้เลือดเราเด้งได้ตลอดเวลานะครับ เงียบกันมากเลยนะครับ
ทางหินข้างหน้านี่
เราคานไปที่หินข้างหน้าดีกว่านะครับ
โอ้ทางขวาหินเพ
อยู่ไหนครับเนี่ยโอ้โหซุ่มกันดีจังเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือกันอยู่3คนนะครับ ผมไม่กล้าเดินนะครับกลัวเขาได้ยินเสียงเท้าผม ผมจะไปแอบที่หินข้างหน้านี้นะครับ
ซุ่มกันหน้าดู
มีควันขึ้นอยู่ที่ข้างหน้าผมนะครับตอนนี้ ปะทะกันแล้วครับอยู่ข้างหน้าเรานะครับ นั่นไงครับอยู่ข้างหน้าครับจัดการเลยครับ เรียบร้อยนะครับ
เห็นได้ไง แสดงว่าเหลืออีกที่หนึ่ง
เหลือ1 ต่อ1แล้วนะครับตอนนี้เอาละครับสนุกแล้วครับ
อ๋อ ตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
ปาไฟเช็คก่อนนะครับเผื่อเขาอยู่ตรงนั้นนะครับ
ไอ้ลุ้นนะว่าตายวง
ออกไปทางซ้ายดีกว่านะครับยังมีหินบังอยู่บ้างนะครับ
คุณตี้กันเหรอนี่ อยู่ไหนวะ
เขาปาระเบิดเช็คหาผมเหมือนกันนะครับตอนนี้ เขาจะเอาระเบิดไฟปาใส่ผมครับจัดการครับเรียบร้อยครับแบบนี้
โอ้โหเอนดิ้ง
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ